สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำที่ดินนะครับ อยู่ตำบลเมืองยาว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางนะครับ เนื้อที่ที่ดิน สามไร่ สองงาน หกสิบหก ตารางวาที่เห็นนะครับในภาพนะครับ มีถนนเข้าถึงนะครับ ที่ดินติดกับอ่างเก็บน้ำนี้นะครับ น้ำนี่ไหลมาจากหุบเขาด้านในนะครับ น้ำดีตลอดปีนะครับแปลงนี้นะครับ ที่ดินอยู่ห่างจากชุมชนนะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ วิวเขา นะครับ ห่างจากตัวตลาดทุ่งเกวียนนะครับ ประมาณ ห้า กิโลเมตร นะครับ ขายเหมาแปลงนะครับ ราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ
น่าอยู่มากเลย
ตัวนี้ หากว่าสนใจนะครับ ติดต่อ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ หรือว่าข้อมูลที่ให้ไปในหน้าเพจได้นะครับ ภาพนี้นะครับ เราจะเห็นตัวนี้นี่เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านี่ห่างจากถนนดำแค่ สี่ร้อย เมตรนะครับ โทรได้ตลอดนะครับ ยินดีให้ข้อมูลครับ